ยาปฏิปันโนังปุขละวุปภะลาปฏิสังขิการธรรมปรมาเทศนาติอามานตายวัสสชิกาโตปรมาทวัตโตโสปุขละวุปภะลาปฏิทานายินิขังมันติป

เจิญปานจยโยอินทรียปานจยโยชานปอนจยโยมะขคปานเจยโยสัมปโยตปานจยโยวิปโปานจยโยนาทิปานจยโยวิคตปานเจยโยอวิคตปาน องสกุลบำเพ็งบุษนิทธวายจอคอลเลนเชนแต่ก็มีเขียนนะครับงาราชการสิ่ท่านได้ทอดพระไตของสกุลเบื้องหน้าพระสงฆ์ทงสิ่งโรคท่านที่หนึ่งเรียนเชน